สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ เย้ และแล้วนะคะต้องมาต่อกันในเรื่องของอวลกลิ่นละอองรักนะคะ อี พี สามสิบสามถึงสามสิบสี่ กันเลยค่ะ ป่ะไปดูกันเลยดีกว่าณวันก่อนพิธีราชาภิเษก หวีโม่ได้คืนเกล็ดมังกรให้กับเจ้าหลานไป แต่ว่าเจ้าหลานปฏิเสธ เพราะสิ่งที่เธอให้ไปแล้วเธอไม่ขอรับคืน ก็เหมือนกับความรักที่เธอได้ให้เขาไปแล้ว เธอก็ยังคงรู้สึกเหมือนเดิมเช่นกัน และแล้วพิธีราชาภิเษกก็เริ่มขึ้น ทั่วทั้งสี่มหาสมุทรต่างก็มาร่วมงานนี้ หวีโม่เองก็เป็นคนมอบมงกุฎแล้วก็สวมมงกุฎให้กับเจ้าหลานด้วย ตอนนี้เจ้าหลานจึงได้กลายเป็นผู้นำของทั่วทั้งสี่มหาสมุทรอย่างเป็นทางการ ส่วนลู่หมิงก็ได้กลับสวรรค์แล้วก็ไปบอกกับจื่อซีว่าในโลกมนุษย์เหยียนตั้นสบายดี เพราะจื่อซีเองก็ยังคงเป็นห่วงเป็นใยในน้องสาวคนนี้ ส่วนทางด้านพระเอก พวกเขาเริ่มสงสัยตัวเซิ่งเต๋อ พวกเขาเลยจะคอยจับพิรุธของนาง ณ ขณะที่พวกเขาไปส่งนางกลับสำนัก พร้อมทั้งพระเอกจะคอยสืบหาวิธีใช้แซ่ลี่เฉินนี้ด้วย เมื่อพวกเขาเดินเข้ามาในป่า เซิ่งเต๋อก็พาพวกเขาไปติดกับค่ายกล และนางก็เปิดเผยความจริงว่านางจะฆ่านางเอกเพื่อมาทำเป็นยารักษาพระเอก และแล้วนางก็ใช้วิชามารเหมือนกับตอนที่นางฆ่าเจ้าสำนักของตัวเอง แล้วก็เสกให้เจ้าสำนักกลายไปเป็นหิน ณ ตอนนั้นแหละ นางจึงได้เจอแซ่ลี่เฉินโดยบังเอิญในป่านี้ และในตอนนี้นางก็จะใช้แส้กำจัดนางเอกให้ได้ แต่ว่าพวกพระเอกกับอีโมก็ไม่ยอม แล้วก็ร่วมกันต่อสู้เพื่อปกป้องนางเอก นางเอกเลยรีบร้องบอกพระเอกให้รีบกินยาคืนความทรงจำ เขาจะได้จำวิชาเทพเซียน แล้วก็เอามาปราบเซิ่งเต๋อซะ ส่วนอีโมเองที่จำเรื่องราวทุกอย่างได้ดี เขาจึงรีบบอกให้พระเอกใช้พลังของตัวเอง แล้วก็รีบสอนให้พระเอกใช้พลังเซียน เพราะตอนอยู่บนสวรรค์ อีโมก็เรียนรู้พลังเทพเซียนมาก่อนเหมือนกัน เมื่อพระเอกลองดูผนวกกับพลังของแซ่ลี่เฉิน เซิ่งเต๋อจึงพ่ายแพ้แล้วก็กลายไปเป็นรูปปั้นหินในที่สุด และนี่ก็คือจุดจบของเซิ่งเต๋อที่มีแค่ความอิจฉาริษยาในนางเอก อยู่บนแดนสวรรค์นางก็โดนลงโทษ ลงมาในโลกมนุษย์ก็โดนสาป และต่อมาพวกเขาทั้งสามคนก็เดินทางต่อ และนางเอกได้บังเอิญช่วยชีวิตของหลานชายแล้วก็ยายชราในระหว่างทาง ยายชราคนนี้จึงขอตอบแทนด้วยการเลี้ยงข้าวแล้วก็สุรา แต่เพราะว่านางเอกกับอีโมไม่ดื่ม พระเอกเลยต้องยอมดื่มคนเดียวจนเขาเมาแล้วก็สลบไปเลย เมื่อเขาไม่สามารถควบคุมสติของตัวเองได้ เขาก็กลับไปฝันถึงผู้หญิงคนเดิม ที่หันหลังให้กับเขาแล้วก็กระโดดสะพาน เขาเห็นแบบนี้แล้วเขาก็ปวดใจ และวงแหวนเวทก็เริ่มทำงาน และยิ่งทำให้เขาเหมือนโดนกรีดแทงเข้าไปอีก ตกดึกนะขณะที่พระเอกไม่ได้สติ ยายชราคนนี้ก็เข้ามาขโมยแซ่ลี่เฉินจากเขาไป เพราะจริงๆแล้วยายชราคนนี้คือคนจากวิมานเส้นเซียวปลอมตัวมา รุ่งเช้าเมื่อพระเอกฟื้นขึ้น เขาก็เพิ่งมารู้ว่าโดนหลอกเขาซะแล้ว เขาเลยจะออกตามสืบต่อ และเมื่อพวกเขามาถึงโรงสำราญ นางเอกก็ปลอมตัวเป็นคุณชาย และที่นี่พวกเขาก็เจอกับฝูซวง นางระบำเอกของที่โรงสำราญแห่งนี้ ณ ตอนนั้นมีคุณชายเสี่ยวมารังแกฝูซวง โดยบังคับให้เธอกินเหล้า คุณชายเหลียวเห็นท่าไม่ดีจึงได้เข้ามาช่วยฝูซวงไว้ พวกพระเอกเห็นว่ามีพิรุธเขาจึงได้ตามคุณชายเสี่ยวไป และคุณชายเสี่ยวก็ได้เปิดเผยเรื่องของวิมานเซินเซียวว่าเป็นของคนกลุ่มลึกลับ ที่มักใช้ยาคลายความเศร้าแล้วก็ผสมลงไปในเหล้า ส่วนคนพวกนี้มักจะใช้ดอกเหมยฮวามาประดับร่างกาย ส่วนยาที่เขาใส่ลงไปในเหล้าให้ฝูซวงกินไม่ใช่ยานี้นะ พระเอกจึงเริ่มสงสัยในวิมานเสินเซียว เพราะยาชราที่มอมเหล้าเขาก็ใช้ยาตัวนี้นี่แหละที่มามอมเขา ทางด้านนางเอกนางก็ไปตามคุณชายหลิว ตอนแรกนางเข้าใจว่าคุณชายหลิวจะรังแกฝูซวง แต่ตอนหลังเพิ่งมารู้ว่าคุณชายหลิวแค่จะช่วยสักรูปผีเสื้อให้กับฝูซวงเท่านั้น ต่อมาพระเอกก็มาเจอว่าด้านหลังโรงสำราญมีธูปฤาษีซึ่งมันเป็นยาตัวเดียวกับที่เขาโดนมอมเหล้าครั้งก่อน แล้วก็บังเอิญคุณชายหลิวก็อยู่ที่นี่ด้วย พระเอกจึงได้รู้ข้อมูลของวิมานเสินเซียวจากคุณชายคนนี้ และพระเอกก็เริ่มสงสัยในคุณชายหลิวมากขึ้น นางเอกก็อยากช่วยสืบต่อ นางจึงไปท้าดวลกับคุณชายหลิวว่า หากใครชนะกระดานหมากนี้ คนนั้นก็จะสามารถถามคำถามได้หนึ่งอย่าง ซึ่งตอนแรกนางเอกก็ไม่มั่นใจเพราะว่านางไม่เคยเล่นหมากล้อมแบบนี้มาก่อน แต่พอนางเล่นไปเล่นมา นางกลับชนะเขาเฉยเลย แล้วนางก็เลยสงสัยว่าทำไมนางถึงรู้สึกคุ้นเคยกับการเล่นหมากล้อมแบบนี้ ก็จริงๆแล้วในอดีต นางเชี่ยวชาญการเล่นหมากล้อมเป็นอย่างมาก แต่ว่านางจำไม่ได้ต่างหาก ต่อมาเมื่อนางเอกมารู้ว่าฝูซวงได้มอบลูกแพรลายดอกให้กับพระเอก มันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าเธอสนใจในตัวเขา นางก็เกิดอาการหวั่นไหวแล้วก็ใจสั่น แบบที่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ส่วนพระเอกเขารู้ว่าฝูซวงคงมีแผนอยากจะเข้าใกล้ชิดเขาเป็นแน่ และณตอนนี้วงแหวนเวทก็เริ่มทำงาน มันเริ่มทิ่มแทงเขาจนพระเอกเริ่มเจ็บปวด เพราะว่าพระเอกเริ่มมีความรู้สึก ก็เขากลัวว่านางเอกจะเข้าใจผิดเขาเรื่องฝูซวง เพราะแท้จริงแล้วเขาไม่ได้สนใจในตัวฝูซวงเลย แต่เขาอยากแค่ดูเจตนารมณ์ของฝูซวงก็เท่านั้น ซึ่งอีโมเองก็เริ่มสังเกตเห็นว่าพระเอกเจ็บปวดจากวงแหวนเวทนี้ เขาจึงพาพระเอกมารักษาโดยใช้น้ำเย็นในแม่น้ำช่วยบรรเทาเขา แต่ไม่ว่าอย่างไรพระเอกก็เอาแต่คิดถึงหน้าของนางเอก เขาก็เริ่มทรมานเหมือนกันที่เขาต้องเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำของสำนักหลิงเซียว ซึ่งตำแหน่งนี้กฎข้อห้ามก็คือห้ามมีความรู้สึกหรือมีความรัก อาจารย์ของเขาก็เคยเสียชีวิตจากปีศาจ และนี่เขายังจะกล้ามีความรู้สึกกับปีศาจได้อย่างไร ทางด้านนางเอกนางเห็นว่าพระเอกไม่ค่อยกินอะไร นางเลยเก็บขนมกลับไปฝากเขา และระหว่างทางกลับบ้าน นางก็บังเอิญเจองานศพของคุณชายเสี่ยว นางเลยขอเข้าไปเคารพศพ แล้วก็เจอว่าคุณชายเสี่ยวตายแบบน่าสงสัย เพราะที่คอของเขามีรูปกลีบดอกไม้ที่น่าจะเป็นดอกเหมยฮวา ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำวิมานเสินเซียว และพ่อบ้านที่นี่ก็เล่าให้ฟังด้วยว่า ก่อนคุณชายตายคุณชายได้เจอกับหญิงชราที่นำเหล้ามาขายให้กับคุณชายที่หน้าบ้านด้วย วีโมกับนางเอกจึงจะไปสืบต่อ ทางด้านพระเอกเขาก็ยังไม่เลิกคิดถึงนางเอก เขาหยิบปิ่นปักผมของนางเอกมาดู แล้วก็รู้สึกคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างมาก ก็ปิ่นอันนี้เป็นเขานั่นแหละที่เคยให้นางเอกไว้ตอนที่เขาอยู่บนแดนสวรรค์ และณขณะนั้นฝูซวงก็เข้ามาหาพระเอกถึงห้องนอน เธอพยายามเข้าใกล้ชิดเขา เธออยากให้พระเอกสอนวรยุทธ์ให้กับเธอ แต่พระเอกก็ดันมือของเธอออก และแล้วนางเอกก็เข้ามาเห็นฉากนี้พอดี เพราะนางจะเอาขนมมาให้พระเอก เมื่อนางเอกเห็นแบบนี้แล้วก็ปวดใจจึงขอเดินออกไปดีกว่า ส่วนวงแหวนเวทของพระเอกก็เริ่มทิ่มแทงเขาอีกแล้ว พอเขาเองก็เริ่มเจ็บปวดเหมือนกันที่นางเอกเข้าใจผิดเขา เขาไม่อยากให้นางเอกเป็นแบบนี้